สวัสดีค่ะ มื้อนี้เราสิมากินข้าวกัน กินข้าวกับอัน ผัดมะเขือใส่ลูกชิ้น แล้วก็ของหวานเราก็สิมีผลไม้ แล้วก็ เนี่ย เปิดพระอบพบนางโนรา คือ น้ำพริกปลาร้าเราขาดบ่ได้ หอมแดงกินโรคโควิด พี่น้องเอ้ย เปิดพระอบก็พบนางโนรา โอ้ย ว่าสั่นว่าสีเด้อพี่น้องเอ้ย กำลังจะสิได้สากข่อยแล้วก็เมื่อยเมิดจักมาแต่ทางใด ผัดบก ผัดลูกชิ้นใส่บะเขือ ผัดบะเขือใส่ลูกชิ้น แล้วก็พระอบเราก็มีนางโนราอยู่ในพระอบ กินเข้าไปปลาร้าเฮาเด้อพี่น้องบ่แม่นนางโนราเด้ เปิดพระอบพบนางโนรานี่ เอ้ย น่ากินน่าทานมากเลยพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มากินข้าวนำกัน กินเสร็จแล้วก็ผลไม้เฮา ขาดบ่ได้คือบกส้ม ร่างกายจะได้แข็งแรง มีวิตามินซี วิตามินอี ต้านโรคโควิด หอมแดงก็ กินแก้เป็นหวัดเป็นไอ กินแล้วมันก็สิขึ้นสมองเฮาจืดโลด เฮาก็สิหายใจโล่งวาบโลด เป็นหยังสิแซ่บส่ำหอมแดงเฮาเนาะพี่น้อง กินดิบๆนี่แหละ กินกับข้าวนี่ล่ะ กินแบบบ้านๆ กินแบบอีสานบ้านนาเฮา กินไปเรื่อยๆ คิดพ้อกินหยังก็กินเข้าไป แนวมักแนวชอบของเฮา เปิดพระอบก็พบนางโนราคือเพิ่นว่า โอ้ย พี่น้อง หันซ้ายหันขวา สิได้สากเวทีแต่ละเวที ขาดไม่ได้ก็คือปลาร้าทอด แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามประวันเด้อ สุดสวยสุดหล่อทั่วโลกทั่วอาณาเขตตำบล อำเภอ บ๊ายบาย